มาแล้วสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกคนครับผม วันนี้เอาอาหารมาให้น้องไก่ครับผม เป็นข้าวปลายนะครับผมให้น้องไก่น้องหมูชิมไปก่อนครับ เดี๋ยวเราค่อยไปต้มผักให้น้องไก่เนาะ พี่น้อง บรรยากาศก็วุ่นวายนะครับโอ้กระสอบก็ไม่ได้เก็บแต่ต้องเก็บกระสอบไปล้างแล้วพี่น้อง ฝนตกพี่น้องเลยไม่ได้เก็บ นี่แหละครับ บรรยากาศเลี้ยงไก่อยู่ทุ่งนานะครับทั้งหมูทั้งไก่ ส่วนน้องหมูเดี๋ยวเรา ค่อยไปต้มผักให้เขานะครับ ตอนนี้ให้น้องไก่ก่อน เอา อยากชิมไปชิมเลย ลูกไก่หิวแล้วพี่น้อง ลองเจี๊ยบๆอยู่ข้างในครับทุกคน ไอ้เจ้าเทา แม่เทาครับ แม่เทา เอ่อ ไก่ไซง่อนนะครับพี่น้อง สายพันธุ์ไก่ไซง่อนของเราได้มาใหม่พี่น้อง เดี๋ยวจะให้ เอฟ ซี ดู เอาถังข้าวไปก่อนเนาะพี่น้อง ไก่ไส้งอนพี่น้อง อาจจะมืดไปหน่อยพี่น้อง พาพี่น้องมามุมมุมนี้ โอ้ออกไปข้างนอกก็มีพี่น้อง นี่ มุมนี้เลย ชัดบ่พี่น้อง บรรยากาศก็จะ มืดๆหน่อย ไหนจะเทาของเรา เทาใส่ง่อนเนาะพี่น้องแม่พันธุ์ใส่ง่อนครับ ดูดิ มานี่ดิมานี่ดิ มานี่มานี่ <laughs> ไหนดูดิ ให้จับหน่อยให้จับหน่อย ไปแล้วพี่น้องไม่ให้จับหรอก หุย